เรื่องลิ้นจี่เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยรัฐบาลได้อนุมัติโครงการในการที่จะเข้าไปแทรกแซงโดยคณะกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับหรือคชก.มีการอนุมัติในเรื่องของการที่จะไปสนับสนุนอุดหนุนค่าขนส่งครับแต่ก็ปรากฏว่าในหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ว่าเกษตรกรก็ยังได้ ราคาค่อนข้างที่จะต่ำนะครับสำหรับผลผลิตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะมีการสรุปและก็นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมอะไรได้บ้างนะครับที่เราจะทำเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของผลไม้ในภาคตะวันออกเนี่ยก็ได้มีการอนุมัติงบกลางไปนะครับแล้วก็ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาลิ้นจี่ก็เช่นเดียวกันนะครับขณะนี้ก็ได้ขอให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ามาช่วยดำเนินการในการรับซื้อแล้วก็แม้แต่กรุงเทพมหานครเองก็ได้จัดพื้นที่เอาไว้นะครับสำหรับที่จะมีการมาระบายสินค้าหรือมาเปิดโอกาสให้ องค์กรท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ยสามารถนำมาขายได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรายังเดินหน้าทำงานอย่างต่อเนื่อง นะครับพร้อมๆกันไปครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องปัญหาว่ามีความขัดแย้งกันหรือไม่ในการทำงานในเรื่องของการระบายสินค้าการเกษตร ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ปัญหาของการแทรกแซงสินค้าเกษตรที่รัฐบาลนี้เข้ามาสานต่อก็คือว่า โครงการรับจำนำ พืชผลต่างๆเนี่ย ไปตั้งราคาไว้สูงกว่าราคาตลาด นะครับซึ่งอันนี้จะแตกต่างจาก การเริ่มต้นโครงการรับจำนำพืชผลทางการเกษตรที่เริ่มต้นมาในอดีต เหตุผลก็เพราะว่าในอดีตนั้นเนี่ยการรับจำนำเนี่ยเป็นช่องทางที่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเอาผลผลิตของตัวเองเนี่ยมาพักไว้ นะครับในยามที่สินค้าออกมาจำนวนมากอาจจะล้นตลาดมีผลกดราคา แล้วก็เปิดโอกาสเปิดทางเลือกว่าเมื่อตลาดดีขึ้นแล้วเนี่ยจะถ่ายถอนออกไปเพื่อขายนะครับหรือจะรับราคาที่จำนำ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยนะครับมีการไปกำหนดราคาจำนำเนี่ยสูงกว่าราคาตลาด เพราะฉะนั้นก็จะมีการเข้ามา ใช้โครงการนี้เนี่ยมากนะครับจนไม่สามารถที่จะรับไว้ได้หมด รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องจำกัด นะครับว่าแต่ละรายเนี่ยจะเข้ามาจำนำพืชผลได้เท่าไหร่ นะครับที่สำคัญก็คือว่ากำลังของรัฐบาลเองในการที่จะ เข้าไปแทรกแซงเนี่ยก็มีอยู่จำกัดแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ได้ใช้เงินไปถึง 130,000 ล้านนะครับในโครงการเหล่านี้ ปัญหาขณะนี้ก็คือว่าเมื่อมีการรับจำนำในราคาที่สูงกว่าตลาดเนี่ย นะครับปริมาณสินค้าในสต็อกของรัฐบาลเนี่ยก็จะมีมากก็จำเป็นที่จะต้องมีการระบายสินค้าออกไปแต่การระบายนั้นเนี่ยก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังครับว่า 1. ถ้าระบายสินค้าออกมาเข้าสู่ตลาดในประเทศเองก็จะย้อนกลับมากดราคาของตัวพืชผลนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักก็คือต้องส่งออกไปในต่างประเทศ ขณะเดียวกันเนี่ยครับเมื่อรับซื้อเข้ามาในราคาค่อนข้างสูงความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับภาครัฐ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้ขอให้มีความชัดเจนในขณะนี้ก็คือว่าคงจะต้องมีการมากำหนดหลักเกณฑ์ในการระบายสินค้าต่างๆจากภาครัฐนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใส นะครับให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดแล้วก็เป็นไปในลักษณะที่จะไม่กระทบกับการบริหารในเรื่องของราคาพืชผลในอนาคต นั้นตรงนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ให้มีการกำหนดและก็เสนอหลักเกณฑ์เข้ามาแต่ว่าแน่นอนครับผู้ที่ทำงานในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ทำไปตามปกติก็คือว่าอยากจะเร่งระบายสินค้าออกไปนะครับแต่ว่าคณะรัฐมนตรีก็ประสงค์ที่จะให้เกิดความรอบคอบเกิดความรัดกุมในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปผ่านกระบวนการของคณะกรรมการนโยบายของพืชแต่ละตัวนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับในการทำงานซึ่งอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันบ้างมองปัญหาไม่ตรงกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนนะครับผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองนะครับแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ร่วมงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนอย่างไรว่าเรามาทำงานเนี่ยก็มารับผิดรับชอบร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรที่อาจจะต้องมีการทักท้วงหรือมองไม่ตรงกันบ้างเนี่ยก็มาหาข้อยุตินะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เป็น กลุ่มหรือเป็นการประชุมนะครับตามวิถีทางประชาธิปไตยที่นักการเมืองจะต้องมารับผิดชอบร่วมกันในระดับของการบริหารสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความขัดแย้งหรืออะไรเป็นเรื่องของการที่จะ ดูแลให้การทำงานเนี่ยเป็นไปโดยรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรอย่างดีที่สุดนะครับงานด้านอื่นๆในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็อยากจะขอย้ำในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของพี่น้องประชาชน ในช่วง สุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คงจำได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เราพบว่ามีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ในที่เป็นคนไทยนะครับเป็นกรณีแรกแต่ว่าก็ขอย้ำครับว่า ในที่สุดแล้วก็มีการยืนยัน2กรณีทั้งคู่เนี่ยเดินทางมาจากประเทศที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ตัวนี้นะครับแล้วก็ได้รับการดูแลรักษาพยาบาลนะครับหายดีส่งกลับบ้านไปเรียบร้อยและไม่พบรายงานนะครับว่าได้มีใครที่มาติดเชื้อจาก บุคคลทั้งสองนะครับเราก็ไม่ได้ประมาทนะครับเราได้ประชุมกับเพื่อนๆในอาเซียนร่วมกันแล้วเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของยานะครับแล้วก็วัคซีนที่จะมีการพัฒนาต่อไป แล้วก็มาตรการในการเฝ้าระวังต่างๆนั้นก็ยังเข้มข้นอยู่นะครับเพราะว่าขณะนี้ตัวเลขในต่างประเทศการติดเชื้อการเสียชีวิตเนี่ย ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ นะครับพร้อมๆกันครับขณะนี้ก็มีข่าวคราวเรื่องปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้นะครับของโรคที่เรียกว่าชิคุนกุนย่านะครับซึ่งก็เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นจากยุงที่เป็นพาหะนะครับ คนที่เป็นเนี่ยก็จะเป็นไข้ปวดข้อนะครับแต่ก็ไม่มีรายงานเรื่องของการเสียชีวิต ทีนี้ขณะนี้เนี่ยมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการที่จริงได้ทำมาบ้างแล้วนะครับก็คือพยายามที่จะเข้าไปในชุมชนต่างๆที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเข้าไปทำความสะอาดนะครับฉีดยุงแจกยาทากันยุงนะครับแล้วก็ติดตาม ดูแลนะครับโดยอสม.ก็ดีหรือบริการสาธารณสุขทั่วไปก็ดีเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ ผมก็เพียงแต่อยากจะย้ำนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้ละเลยปัญหานี้แน่นอนแล้วก็อยากจะมีคำแนะนำครับว่าจริงๆแล้วการป้องกันโรคนี้เนี่ยก็เหมือนกันกับการป้องกันในเรื่องของไข้เลือดออกนะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือหาทางกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการดำเนินการไป ก่อนที่จะพักกันครับผมคงขออนุญาตใช้เวลาเพียงนิดเดียวนะครับในเรื่องของงานทางด้านการต่างประเทศซึ่งเราได้ทำอยู่ เมื่อวันศุกร์ผมก็ได้เดินทางไป